ปลูกหญ้าหวานในน้ำระบบอะควาโปนิกทำยังไงมาดูกันค่ะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Kamerr ด้วยเนาะหญ้าหวานที่อา Kamerr ปลูกในวันนี้ก็คือซื้อออนไลน์มานั่นเองแล้วก็แพ็กเกจที่เขาส่งมานี่คือปลอดภัยมากแล้วก็ Kamerr มาถึงก็คือเอาแช่น้ำรอไว้แล้วก็รากมาให้แบบนี้เรามาเริ่มต้นปลูกกันเลยค่ะตัดเนื้อใบคู่ขึ้นมาสองใบเนาะพยายามเอาเลือกกิ่งที่ไม่อ่อนเกินไปไม่แก่เกินไปแล้วก็มาผ่าคูปแล้วก็จัดเรียงในคูปแบบนี้ค่ะเดี๋ยวรากเขาจะมาตรงข้อแล้วก็ใครที่ต้องการใช้ใบเนาะเลาะใบออกจะช่วยเร่งรากให้มาไวขึ้นนั่นเองผ่านมาสามอาทิตย์รากมาสวยงามมากแล้วก็หญ้าหวานจะชอบอากาศประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาแล้วก็เป็นพืชที่ให้ความหวานมากกว่าน้ำตาลปกติ สิบถึงสิบห้า เท่าโดยไม่มีแคลอรี่แม่ก็เลยได้ทดลองปลูกดูเนาะเพื่อนๆลองหามาปลูกกันดูค่ะ